สวัสดีครับพบปะกับบ่าวคำมีกันอีกเช่นเคยหนึ่งวันนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็จะพาพี่พน้อง มาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับผมแล้วก็ เอ่อมาเบิ่งงัวนะครับผมอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นอ่า พันธุ์แบกกัตนะครับผมหรือว่า แองกัสไทยแองกัสนะครับผมแบกกัตนะครับผมเนาะเป็นงัวดำนะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวมาครับพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมว่าที่เป็นอ่าจังใดนะครับผมตัวลักษณะใดนะครับผมเนาะ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยครับผม นะครับผมเนาะก่อนอื่นนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบ่าวนำเด้อครับเนาะเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะครับผม ไปเอาไปเบิ่งงัวแองกัสกันครับ กัดครับงัวดำ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ เป็นอ่าแบกกัดนะครับคนอื่นแบกกัด แบกกัดหรือว่าแองกัดนะครับ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผมดำทุกหม่องครับ ดำทุกทุกที่นะครับผมดำมาตั้งแต่เล็บ กัดนะครับ บ่าวเอิญเขาว่าน้องกัดน้องแองกัดนะครับ ดำดีสีไม่ตกขาวสกปรกซักไม่ออกเนาะแองกัสเนาะเรากัดเนาะ <laughs> นะครับดำหูดำตาดำครับ หูดำตาดำ พี่น้องมีบ่ครับหูดำ ขนาดนมยังดำครับ <laughs> นมงัวก็ยังดำ ดำทุกที่ครับ น้องกัดของเรา กัดน้องกัด น้องกัดเอ้ย น้องกัด <laughs> เป็นงัวลักษณะอ่า เป็นงัวทรงแบบว่า ขี้ห้อนครับ เขาเตอห่ม ตัวนี้นะครับผมน้องน้องบ่าวก็ซื้อมาตั้งแต่เพิ่น ตัวน้อยๆอยู่ครับ ตัวนี้ก็มาอยู่น้ำนงบ่าวก็ได้ประมาณจากปีนึงแล้วล่ะเริ่มใหญ่เป็นสาวครับ สวัสดีค่ะเพิ่นก่อนเร็วสวัสดีค่ะ <laughs> น้องแองกัสนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ทับเฉากล้วยไว้ครับผมพอพันเขาทับพอทับหลอดไว้เฉากล้วยนะครับผมเนาะแต่ก็รอเบิ่งอาการก่อนครับว่าติดบ่ติด ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ น้องแองกัสนะครับผมบนอนจักเถียมิแต่ยืน เออ เสือกเขาคือเข่งแต่เดี๋ยวมึงเนาะ <laughs> เลี้ยงแล้วก็ฮักครับพี่น้องฮักแล้วก็คันขายก็จักสิจังได้ อาจจะบ่ขายแล้วครับ จะเก็บไว้ เป็นพอพันธุ์ แม่พันธุ์ในสายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์งัวดำนะครับพี่น้องมีบ่สายพันธุ์งัวดำจังไดคอมเมนต์มาบอกในเด้อครับผม น้องบ่าวซื้อมาได้ตัวตัวน้อยๆครับเขาเจ้าขายให้หมื่นเจ็ด ได้เห็นอยู่อ่ะ จะถือว่า มอง อ่าคล้ายๆเขาเจ้า ขายมาเพื่อไปขึ้นไปเขียงครับผมไปฆ่าไปเป็นอาหาร น้องบ่าวเห็นมันตัวน้อยๆก็เลยซื้อมาไว้นะครับผมราคาหมื่นเจ็ดนะ <laughs> ช่วงนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วครับใหญ่แล้วใหญ่แล้ว นะครับก็มาอยู่กันตั้งปีหนึ่ง โตแล้วค่ะนะครับผมเนาะเลี้ยงไว้ครับผมเนาะครับ กันกับจักสิเป็นจังไดนะครับน้องแองกัสเรา <laughs> อาจจะเป็นซีนแหงอยู่ทั้งใดก็บ่รู้ <laughs> นะครับสวัสดีเพื่อนก่อนเร็วสวัสดีเพื่อนก่อนเร็วอ่ะสวัสดีค่ะ แองกัสค่ะ น้องกัดนะครับผมเนาะดำดำครับผมเนาะ นะครับบ่ดำตั้งแต่เขียวคือได้บุ <laughs> บอกยังเฮ็ดหน้าตามุยๆอีกนะครับผมเนาะ ได้ปนี้ก็บ่มีเขาครับผมเขาบ่แข็งแรงเขาอ่อนๆอยู่ น้องแองกัสครับผม ดำตั้งแต่เล็บตีนจนฮอดเล็บมือ <laughs> เล็บเล็บเล็บตีนจนฮอดตาดำครับ สำหรับน้องแองกัสของเรานะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ้งครับผมว่าเขาจะได้รูปออกมาเป็นสีใดนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ้งกันอีกที่หนึ่งเด้อนะครับน้องบ่าวถ่ายไว้เรื่อยๆแหละครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะ น้องบ่าวก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผมผมกับน้องแองกัสนะครับผมเนาะ <laughs> ต้องลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเพื่อนแองกัส <laughs>